เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาหาดาบโยรุจิ๋วใน map ที่มีชื่อว่า Masterpiece นะฮะเป็น map ของยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีชื่อว่า KINGNONKD นั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยดาบโยรุจิ๋วเล่มนี้เลยนะครับ มาฮะทุกคนครับเรามาดูกันเลยว่ามันหายังไงเนาะนี่ครับอย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาที่เกาะของตาเหี่ยวมีฮอกก่อนนะฮะซึ่งเกาะของมีฮอกเนี่ยก็สังเกตง่ายๆเลยครับคือมันจะมีปราสาทหลังใหญ่ๆแบบนี้ หรือคฤหาสน์ของมันนั่นเองเนาะนี่ครับเราก็ทำการวิ่งเข้ามาข้างในเลยครับ พอเราวิ่งมาข้างในเนี่ยเราก็จะเจอกับบอสมีฮอกนะครับถ้าเราไม่เจอเป็นตัวบอสมีฮอกเลยเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่เกิดเนาะถ้ามันเกิดมันจะมาเป็นตัวเลยครับคือมันจะยืนอยู่แบบนี้เลยเนาะ ประมาณนี้เลยเราก็ตีบอสมีฮอกนะครับมันก็จะสุ่มดาบโยรุจิ๋วนะครับทุกคนครับแบบนี้เลยเนาะที่ผมได้มาคือจะว่าผมขิงก็ได้นะผมตีไปแค่ตัวเดียวเองครับทุกคนครับ <laughs> บางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีดาบโยรุจิ๋วใน map นี้ด้วยนะครับ บอกเลยครับว่ามีซึ่งน่าจะ drop ยากอะเลยแบบคนไม่ค่อยรู้นะครับบอสมีฮอกนะครับมันก็ยัง drop ruby อีกด้วยเนาะ ruby ก็คือข้างๆสกุลเงินเลยครับที่มันเขียนว่า2 ruby อันเนี้ยคือ ruby อันเนี้ยสามารถเอาไปสุ่มผลได้นะครับทุกคนครับ นอกจาก ruby แล้วเนี่ยมันก็ยัง drop item พิเศษนะครับก็คือดาบโยรุจิ๋วที่ผมได้มานั่นแหละครับ แบบนี้เลยเนาะมาครับทุกคนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ดูหน้าตามันก่อน หน้าตาครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ยครับอันเล็กๆเลยเนาะ นี่ครับดูตอนฟันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับ ฟันแบบนี้ผมบอกเลยว่าดาบโยรุเนี่ยฟันเร็วมากๆครับทุกคนดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกคนดูครับ <laughs> ทุกคนดูครับ โอ้ รัวจัดจัดรัวจัดจัดดูดูดู เกินไปปะเกินไปไหมทุกคนคิดว่ามันเกินไปปะครับ โอ้โหสุดยอดอะแล้วผมก็งงอีกหนึ่งอย่างคือ เนี่ยครับดาบอะดาบมันอันเบลเลอร์นะมันไม่แบกแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นดาบน้ำแข็งอย่างเงี้ยครับ ไม่แบก น้องเขาบอกว่า โยรุจิ๋วฟันไวยิ่งกว่าโปร <laughs> โอเค เนี่ยครับแต่ดาบโยรุจิ๋วว่าทำไมมันต้องแบกด้วยอันติดเดียวเอง <laughs> ถือธรรมดาไม่ได้หรอ แต่ไม่ได้หรอกครับมันเป็นท่าของโยรุเนาะจะได้แบบรู้นะครับว่าเนี่ยโยรุจิ๋วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ skill ของโยรุจิ๋วเนี่ยมีแค่ skill เดียวนะทุกคนแล้วยังสามารถฟันได้รัวอีกด้วยนะครับไม่แน่ใจว่า bug อยู่หรือเปล่าเนาะแล้วก็ damage เนี่ยน่าจะ bug ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ครับดูครับ ทุกคนดู1ครับฟันครับครั้งที่2ฟันครับครั้งที่3ฟันครับครั้งที่4ฟันครั้งที่5เห็นปะ skill รัวมากทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ชัดๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นดาบไหมครับเห็นดาบไหม แบบนี้เลยเนาะ ประมาณนี้ครับและเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็เป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกับแบบโลกอนาคตเนาะเห็นปะมันมีแบบว่าบล็อกสี่เหลี่ยมๆออกมาด้วยนะครับ แบบนี้เลยเวลาเราวิ่งไปตรงไหนเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะตามไปด้วย ก็คือเอฟเฟกต์ไม่ได้ไปแค่เอฟเฟกต์นะครับ damage ก็ตามเหมือนกัน อย่างเช่นสมมุติว่า skill น้ำแข็งนะครับเราปล่อยไว้ตรงนี้ใช่ไหม ปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลยแต่ถ้าเป็น skill ของโยรุเนี่ยฟันตรงนี้นะครับแล้ววิ่งมาตรงนี้ก็มี damage ครับ damage เนี่ยมันจะตามตัวเราไปเรื่อยนะครับ นี่อย่างเช่นฟันอยู่ตรงนี้ย้ายมาตรงนี้ damage มันก็มาโดนตรงนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูความไวของดาบนะนี่ครับอันนี้คือดาบธรรมดาดาบธรรมดาดูตีนะปึ๊บ นี่ครับดู delay ดู delay delay มากครับ แต่เดี๋ยวดูโยรุจิ๋วครับโยรุจิ๋ว นี่ delay ไม่มีครับบอกเลย delay ไม่มีไม่ต้องครับ แล้วถ้าสมมติว่า skill ดาบเนี่ยมันแก้ bug ไม่มี damage แล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ครับกด skill ดาบรัวๆแล้วก็ฟันรัวๆครับ กด skill ดาบรัวๆฟันรัวๆแบบนี้เลย โอ้โหโกงจัดๆโกงจัดๆบอกเลย โกงเกินโกงเกินครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมมี combo มาให้ครับ ฟันไวกว่าโปร นี่ผมมี combo มาให้คือให้เราเนี่ยกดสลับหมัดกับมีดครับ มันจะรัวมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวดูนะครับหมัดกับมีด ดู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  โอ้ไวจัดๆครับไวจัดๆอะทุกคนดู นี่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  <laughs> ถ้าสมมุติว่าทำ3อย่างได้พร้อมกันนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยฟันด้วย skill ดาบครับแล้วก็สลับตีกันแบบนี้เลยเนาะ โอ้โหบอกเลยครับร้อง ร้องนี่แล้วก็ skill ดาบวนไปเรื่อยครับ เนี่ยสลับหมัดกับดาบหมัดกับดาบอย่างเงี้ยครับตีเร็วจัดดูดิ หรือถ้าใครมีผลน้ำแข็งนะสลับ3อย่างก็ได้ครับอ้าว <laughs> เอา โดนบาเลียแตกเสย โอเคครับไม่เป็นไรเนาะ นี่ครับทุกคนครับสมมติว่าเราสลับ3อย่างเลยนะ3อย่างจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ มันจะรัวขนาดไหนวะไหนลองดิ โหรัวจัดรัวจัด โห แล้วไม่ใช่อะไรหรอกแล้วน้ำแข็งอะมันฟันแล้วติดสตันด้วยไงฟันติดสตันแล้วไปไหนไม่ได้อะเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยครับทุกคนครับ <laughs> แต่วิธีนี้เนี่ยเอาไว้ฟาร์มอย่างเดียวเนาะ PVP ไม่ได้หรอกครับ ไม่มีใครเขาให้เรายืนฟันฟรีๆหรอก <laughs> แล้วก็ที่ทุกคนเห็น damage ของผมมันเบานะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาบมันไม่ได้ damage น้อยนะผมไม่ได้อัพดาบครับทุกคนครับนี่ทุกคนดูครับดาบผมอัพไว้0แล้วลองคิดว่าผมอัพดาบไว้900แล้วมันตีไวขนาดเนี้ยครับ มันจะโกงขนาดไหน ดาบอัพ900แล้วตีขนาดเนี้ยครับ เกินเห็นสั้นๆอย่างเงี้ย hitbox ไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะครับทุกคนดูนะ นี่ อ่ะเห็นปะระยะนี้โดนนะครับ นี่ ระยะไม่ได้สั้นขนาดนั้นเนาะ ยังมีช่องว่างอยู่บ้างนะครับ ประมาณนี้เลยครับ โอเคทุกคนและนี่เนี่ยนะครับก็คือความสามารถของดาบโยรุจิ๋วทั้งหมดในตอนนี้นะครับถ้าอัปเดตหน้าเป็นอัปเดตใหญ่อาจจะมีการปรับแก้เพิ่ม skill หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่มาดินี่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 โอ้โหรัวจะจัดรัวจะจัด โอ้โหโคตรรัวโคตรรัว
Construct Productions.
โคตรรัว
Hey.
รัวเกิน